เวลา เก้านาฬิกาสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังวิเทศสโมสรกระทรวงการต่างประเทศเขตราชเทวี ทรงฟังปาฐกถาสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธรครั้งที่สิบ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หัวข้อการป้องกันการพลัดถิ่นโดยไม่มีเหตุอันควร และการคุ้มครองสิทธิมนุษยชนของผู้พลัดถิ่นจากการสู้รบ โดยนางสาวเซซิเลีย ฮีเมเนส ดามารี นักกฎหมาย อดีตผู้เสนอรายงานพิเศษแห่งสหประชาชาติในด้านสิทธิมนุษยชน สภากาชาดไทยและกระทรวงการต่างประเทศจัดขึ้น เพื่อส่งเสริมและเผยแพร่ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ ต่อสาธารณชนทั่วไป ตลอดจนเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ผู้ร่วมฟังปาฐกถาอาทิ ผู้แทนส่วนราชการ ผู้ทรงคุณวุฒิที่เกี่ยวข้องกับการให้ความช่วยเหลือ ด้านมนุษยธรรมของไทย คณะทูตองค์การระหว่างประเทศ นักศึกษาจากสถาบันการศึกษาต่างๆ โรงเรียนทหารทั้งสามเหล่าทัพและโรงเรียนนายร้อยตำรวจประมาณ สามร้อย คน เนื้อหาของปาฐกถากล่าวถึงประสบการณ์กว่า สามสิบ ปี ระหว่างการเป็นทนายความและทำงานให้กับองค์การสหประชาชาติของผู้แสดงปาฐกถา ที่ได้สัมผัสความทุกข์ของผู้พลัดถิ่นภายในประเทศของประเทศฟิลิปปินส์เนื่องจากการขัดกันทางอาวุธและความรุนแรง โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั่วโลกมีผู้พลัดถิ่นภายในประเทศเพิ่มขึ้นถึงร้อยละ หกสิบสองจุดห้า ล้านคน ซึ่งผู้พลัดถิ่นภายในประเทศต้องทิ้งที่ทำกินและความสงบทางใจเพื่อหนีจากภัยการต่อสู้ รวมทั้งใช้ชีวิตอย่างหวาดกลัว เด็กชายและเด็กหญิงถูกล่วงละเมิดทางเพศ ทั้งยังได้รับผลกระทบทางลบทางด้านการศึกษาพัฒนาการเจริญเติบโต ผู้แสดงปาฐกถาได้สนับสนุนให้มีกฎหมายสิทธิมนุษยชน และนโยบายการปฏิบัติตามกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ และการป้องกันการพลัดถิ่นโดยไม่มีเหตุอันควรเป็นต้น ซึ่งการป้องกันการพลัดถิ่นอย่างมีประสิทธิภาพ ต้องอาศัยความร่วมมือจากภาครัฐและภาคสังคมทั้งระบบ รวมถึงการมีส่วนร่วมของผู้พลัดถิ่นภายในประเทศ วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย เขตห้วยขวาง ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา จากสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ กระทรวงวัฒนธรรม ประจำปีการศึกษา สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับพระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์จำนวน สิบ คน ดุษฎีบัณฑิต มหาบัณฑิต และบัณฑิต เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรจำนวน หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ คน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความตอนหนึ่งว่า ศิลปะวัฒนธรรมเป็นมรดกอันล้ำค่าของชาติที่บ่งบอกถึงเอกลักษณ์ เกียรติภูมิ และความเจริญเป็นอารยะที่บรรพบุรุษได้สร้างสมมาให้อนุชนรุ่นหลังได้สืบทอดให้ดำรงอยู่ต่อไป ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ ซึ่งเป็นผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญในศิลปะแขนงต่างๆ และมีความเข้าใจถ่องแท้ในศิลปะวัฒนธรรม จึงควรจะได้ภาคภูมิใจในความรู้ความเชี่ยวชาญของตน แล้วถือเป็นหน้าที่อย่างสำคัญที่จะต้องสืบทอดมรดกทางศิลปะวัฒนธรรมของชาติ โดยตั้งใจสร้างสรรค์งานศิลปะและปฏิบัติงานศิลปะวัฒนธรรมอย่างเต็มกำลังสติปัญญาความสามารถด้วยความอุตสาหะวิริยะ พร้อมกันนั้นทุกคนต้องประพฤติตนแบบผู้มีวัฒนธรรม คือปฏิบัติตนอยู่ในระเบียบแบบแผนที่ดีงาม และร่วมกันสร้างเสริมความสุขความเจริญให้แก่สังคมส่วนรวมด้วย ถ้าทำได้ดังนี้ แต่ละคนก็จะสามารถทำรงรักษาและพัฒนาศิลปะวัฒนธรรมของเราให้ยิ่งเจริญวัฒนา เป็นสมบัติอันล้ำค่าอยู่คู่ชาติและประชาชนชาวไทยสืบไป
รักษาและพัฒนาศิลปวัฒนธรรมของเรา
วันนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบสามนาที สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ณ ทิพย์พิมาน อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ ร่วมกับทีมสัตวแพทย์ เพื่อผ่าตัดรักษาสุนัขของประชาชนที่ป่วยด้วยโรคต่างๆ เช่น ภาวะอัณฑะทองแดง ผ่าตัดก้อนเนื้อที่ใต้คอ ผ่าตัดก้อนเนื้อบริเวณอกข้างขวา ผ่าตัดก้อนเนื้อที่ขาหนีบ ผ่าตัดแก้ไขกระดูกเชิงกรานหัก และทำหมันจำนวน หก ตัว ในการนี้ทรงเตรียมอุปกรณ์และเครื่องมือทางการสัตวแพทย์สำหรับทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ ด้วยการให้ยานำสลบผ่านทางหลอดเลือด และทรงติดตามเฝ้าระวังสัญญาณชีพตลอดการผ่าตัด เพื่อทรงประเมินความปลอดภัยของสุนัขให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้โปรดให้ทีมสัตวแพทย์ทำการผ่าตัดทำหมันแมว และผ่าตัดรักษาสุนัขของประชาชนที่มีก้อนเนื้อบริเวณผิวหนัง บริเวณทวารหนัก และบริเวณเต้านมจำนวน สี่ ตัว ภาวะอัณฑะทองแดงในสุนัข คืออาการความผิดปกติของลูกอัณฑะไม่ลงมายังถุงหุ้มอัณฑะ อาจคงค้างอยู่ในช่องขาหนีบหรือช่องท้อง หากปล่อยไว้อาจมีความเสี่ยงต่อการเกิดเนื้องอกหรือมะเร็งได้ ควรรักษาโดยการผ่าตัดทำหมัน และนำอัณฑะที่คงค้างอยู่ภายในขาหนีบหรือช่องท้องออก เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดโรคร้ายกับสุนัข ทั้งนี้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี มีพระดำริให้จัดตั้งโรงพยาบาลสัตว์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ณทิพย์พิมาน เพื่อให้บริการดูแลสุขภาพสัตว์เล็ก โดยทีมสัตวแพทย์ที่มีความรู้ความชำนาญ และเครื่องมือที่ทันสมัย เป็นโรงพยาบาลสัตว์ที่มีคุณภาพมาตรฐานระดับสากล ตลอดจนมีการออกหน่วยสัตวแพทย์ ให้บริการตรวจสุขภาพของสุนัขและแมว ตามหมู่บ้านและอำเภอต่างๆเพื่อสนับสนุนโครงการสัตว์ปลอดโรค คนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธาน และเนื่องในวันป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าโลก ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอเชิญชวนประชาชนนำสัตว์เลี้ยงไปรับบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายได้ ที่โรงพยาบาลสัตว์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ทุกแห่งทุกวันในเวลาทำการตลอดเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเก้านาฬิกาสองนาทีวานนี้ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังโรงเรียนหนองสูงสามัคคีวิทยา อำเภอหนองสูง จังหวัดมุกดาหาร ทรงเปิดชมรม To be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To be Number One โรงเรียนก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ปัจจุบันเปิดสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่หก มีนักเรียน แปดร้อยเจ็ดสิบสี่ คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ห้าสิบสี่ คน ชมรม To be Number One ก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีกิจกรรมเด่นคือ การรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ทั้งยังมีความภาคภูมิใจในวัฒนธรรมอันดีงามของชาวผู้ไทย จนได้รับรางวัลอาทิ รางวัลชนะเลิศ การประกวดคลิปวิดีโอต่อต้านยาเสพติด จากสถาบันบำบัดรักษา และฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนี จังหวัดปทุมธานี และรางวัลโรงเรียนดนตรีไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากกระทรวงวัฒนธรรม ในการนี้ทอดพระเนตรกิจกรรมของศูนย์เพื่อนใจ To be Number One เปิดให้บริการมาเป็นระยะเวลา สิบห้า ปี ยึดหลักการทำงานคือเพื่อนช่วยเพื่อน พี่ช่วยน้อง มีกิจกรรมการให้บริการปรับทุกข์ สร้างสุข แก้ปัญหาพัฒนา อี คิว สำหรับกิจกรรมส่วนใหญ่จะเป็นการร้อง เต้น พูด งานประดิษฐ์ งานฝีมือ ศิลปะ ดนตรี และกีฬา รวมทั้งจัดบริการเพื่อให้โอกาสสำหรับการแสดงออกถึงพลังสร้างสรรค์ จากนั้นทรงติดตามผลการดำเนินงานโครงการ To be Number One ของจังหวัดมุกดาหาร ซึ่งดำเนินงานครบทุกอำเภอทั้ง เจ็ด อำเภอ ส่งผลให้เด็กและเยาวชนเกิดค่านิยมที่ถูกต้องเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด มีภูมิคุ้มกันทางจิตใจ เป็นเยาวชนรุ่นใหม่ที่มีความเชื่อมั่น เกิดความภาคภูมิใจในตนเอง รวมทั้งสร้างและพัฒนาเครือข่ายชมรมอย่างต่อเนื่อง เกิดจังหวัดมุกดาหาร เมืองแห่ง To be Number One อย่างเข้มแข็งและต่อเนื่อง ในการนี้พระราชทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้ถวายเงินเข้าโครงการ To be Number One และพระราชทานเงินดังกล่าวแก่เลขาธิการมูลนิธิ To be Number One แล้วพระราชทานคำปรึกษาแก่สมาชิกใครติดยายกมือขึ้น จากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดมุกดาหาร และสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดมุกดาหาร รวมถึงสมาชิก To be Number One ของจังหวัดมุกดาหาร ปัจจุบันจังหวัดมุกดาหารมีสมาชิก To be Number One อายุระหว่าง หกถึงยี่สิบสี่ ปี จำนวน แปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสิบสอง คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดสองสี่ มีผลการดำเนินงานได้แก่ เป็นจังหวัดรักษามาตรฐาน พร้อมเป็นต้นแบบระดับทองปีที่หนึ่ง บริษัทสหเรืองจำกัดอยู่ในกลุ่มต้นแบบเพชร อำเภอนิคมคำสร้อย อำเภอหนองสูง โรงเรียนคำชะอีวิทยาคาร และบริษัท ซี พี Extra สาขามุกดาหาร อยู่ในกลุ่มต้นแบบเงิน อำเภอคำชะอี วิทยาลัยการอาชีพนิคมคำสร้อย และชุมชนบ้านคำพอก อำเภอหนองสูง อยู่ในกลุ่มดีเด่นจังหวัดมุกดาหาร มีบุคลากรผู้ปฏิบัติงานโครงการ ได้รับรางวัลบุคลากรดีเด่นจำนวน แปด คน และมีเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be Number One Idol ระดับประเทศ สาม คน พร้อมกันนี้ทรงเป็นประธานการแสดงคอนเสิร์ต To be Number One ด้วย